ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับรายการอีสานบ้านหมอลำ และดิฉันจงอางครางซอดแจ้งนะคะ วันนี้เราอยู่ใน ข้อมูลของข่าวพื้นที่ข่าวท้องถิ่นแล้วก็ข่าวชุมชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ข่าวต่างๆ แต่วันนี้เราพิเศษสักนิดหนึ่งมาตามคำเรียกร้องของแฟนคลับนะคะ มาสวนอินทผลัม แก่นนครอินทผลัมนะคะ นี่ค่ะ เจ้าของสวนค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนแก่นนครอินทผลัมบ้านไซมูลตำบลไซมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมนาล่างามสะอาด เจ้าของสวนกับยินดีที่จะนำเสนอข้อมูลให้กับทุกท่านได้รับทราบอย่างเปิดเผยนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบข้อมูลที่เป็นจริงเกี่ยวกับอินทผลัมครับ
ค่ะ ค่ะ เอาพิกัดที่ชัดเจนค่ะพ่อบานี้
ครับพิกัดที่ชัดเจนก็คือบ้านไซมูลตำบลไซมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะ ถนนการเดินทางมา
อ่า อ่าจากเดินทางมาถ้าถ้ามาจากโตขอนแก่นนะครับสิได้มาสองทางอ่ามาทางที่สะดวกที่สุดคือมาทางพระธาตุขามแก่นเนาะ
มาทางพระธาตุขามแก่นนะคะ
อ่าออกจากขอนแก่นมาทางค่ายศรีพัชรินมาผ่านร้านอาหารเทียมห่วยแล้วก็ตรงมาบ้านโคกทา
ค่ะ
นะครับบ้านโคกทาเลี้ยวขวาเข้ามาบ้านหนองตูมเลี้ยวซ้ายมาอ่านมัสการพระธาตุขามแก่นก่อนจัง
ค่ะ ค่ะ
อ่ามาหอดคลองช่วงน้ำนะครับคลองช่วงน้ำก็เลี้ยวซ้ายตามคลองช่วงน้ำมาถึงสวนนี่สิบกิโลครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่คือเส้นทางแต่อีกเส้นทางหนึ่งถ้าออกจากขอนแก่นไปทางมิตรภาพนะครับกะไปผ่านหน้าโรงพยาบาลน้ำพองแล้วไปยูเทิร์นอ่า ตรงตรงตรง ธนาคารธกส
ค่ะ
นะครับแล้วก็แล่นมาจากน้อยกะมาเข้าทางคู่ขนานที่สิไปทางอำเภอกระนวนนะครับ
ค่ะ
มาเส้นนี้กะสิผ่านโรงงานน้ำตาลโรงเหล้านะครับอ่าผ่านสี่แยกไฟแดง แล้วก็ข้ามทางรถไฟ
ค่ะ
กับมาชะลออยู่ตรงหน้าโลตัส
ค่ะ
โลตัสน้องกรุงแล้วก็เข้าก็เลี้ยวขวาตรงข้างโลตัส
ค่ะ
มาถึงสามแยกอีกจุดหนึ่งก็คือเลี้ยวซ้ายออกมามันสิผ่านบ้านกุดุกนะครับพอมาถึงบ้านกุดุกก็จังเลี้ยวขวาลงมาบ้านไซมูนครับอ่า
ค่ะ
พื้นที่สวนตรงนี้ติดอยู่กับ บ้านไซมูนเลย
อยู่บ้านทรายมูลเลยนะคะ
นะครับครับอยู่บ้านไซมูนเลยครับ
ถ้าสมมุติว่ามาไม่ถูกทำยังไงเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ครับก็เบอร์โทรศัพท์นะครับติดต่อง่ายที่สุดก็คือศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สาม ห้าครับหรือเข้าเพจแก่นนครอินทผลัมเข้ากับสิมีพิกัดตรงนั้นอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาได้ Google
แก่นนครอินทผลัมนั่นก็คือเพจของสถานที่แล้วก็สวนนะคะของคุณพ่อเองอ่ะให้คุณพ่อพาชมสวนค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ ครับมามาเชิญครับเชิญครับ
อ่าช่วงนี้รู้สึกว่าอินทผลัมเบาบางไปนิดนึงแล้วนะคะ
ครับ ครับเนื่องจากว่าอยู่ปลายฤดูแล้วเป็นได้ที่จบเทศกาลอินทผลัมแล้ว
ปลายฤดูแล้วนะคะ จะสิ้นฤดูแล้ว
นะครับ
อย่างต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะเหลืออยู่จันทร์สุดท้าย
ครับต้นนี้ก็หมดไปแล้วเหลืออยู่จะเหลืออยู่จันหนึ่งครับเหลืออยู่จันหนึ่ง
อ่าเหลืออยู่สุดท้ายจันทร์สุดท้ายนะคะ
ครับ ครับ แต่ว่าอีกหลายต้นก็ยังยังพ่อที่ให้พี่น้องเฮาผู้ที่มาซามาวันหยุด
อ่า
อ่าช่วงเทศกาลหยุดปลายสัปดาห์อ่าของของของเดือนกรกฎาคมนี่ก็ยังพ่อที่ได้ชมได้ชิม
ค่ะ ค่ะ
อ่ารสชาติที่สุกจัดหวานอร่อยดีๆนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็คืออ่ายังยังเห็นภาพของของความหลงเหลือหลายอยู่นะครับ
ค่ะ
ยังพอมีให้ชิมนะครับ เพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
อยากจะเรียนเชิญทุกท่านที่ยังบ่ทันได้ชมได้ชิมก็
ค่ะ
เชิญมาที่สวนแก่นนครอินทผลัมท่านไหนที่ต้องการที่ปลูกนะครับ ที่
ค่ะ
อยากจะขยายพันธุ์อ่าต่อกะกะยังมีต้นพันธุ์ที่สิพร้อมนะครับ ตอนนี้เฮารับจองไว้ เพราะว่าปริมาณการต้นมันบ่เพียงพอก็เลยสิรับจองไว้
ค่ะ อ๋อ
ต้นก็สิเข้ามาในโอกาสหน้านะครับภายในอ่าเดือนหน้าหรือบางสายพันธุ์ก็อาจสิมาอาทิตย์หน้านะครับนี่
ค่ะ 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 เพราะฉะนั้นแล้วยังรับจอง เปิดให้รับจอง
ครับยังรับจองยังรับจองครับรับจองจองบ่จำครับ
ค่ะเปิดรับจอง
จองบ่รับบัตรจำนะจอง
บ่รับมัดจำ
จองจะจำนวนไว้
ใครสนใจที่อยากจะได้อินทผลัมไปปลูก
ครับ อ่าก็เบอร์โทรติดต่อมาได้นะ
นะคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไปเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม ตามเบอร์โทรศัพท์ ครับครับได้ครับได้ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ
ครับ
อ่าในราคาค่ะ เอาราคา
ในราคาคันบาฮีตอนนี้นะครับ อยู่ที่ สองพัน นะครับ สองพัน บาทบาฮีเหลืองครับบาฮีเหลือง
สองพันบาทบาฮี
แต่ว่ากะยังบ่ทันได้ชัดเจนว่าราคานี่อาจจะการมีการขยับแน่นิดหน่อยเพราะว่าก็ขึ้นอยู่กับค่าเงินบาทขึ้นอยู่กับค่าเดินทางค่าขนส่งเนาะแต่ว่าก็บ่ขยับหลายบ่บ่บ่รับรองว่าบ่บ่เดือดร้อนสำหรับผู้ต้องการสิปลูกนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะตามเศรษฐกิจ
ครับตามเศรษฐกิจตามภาวะธรรม
ค่ะตามเศรษฐกิจ เงินบาทโลกผันผวน
นะครับ ครับครับครับแต่ว่าแต่ว่า
ค่ะ เพราะว่าเฮานำเข้า
ครับน้ำเขา
นำเข้าบ่ได้เพาะเอง
นะครับ ครับบ่ได้เพราะเองมันเป็น
อ่า
พันธุ์เนื้อเยื่อพันธุ์น้ำเขาจากต่างประเทศประเทศไทยเฮายังบ่สามารถที่เฮ็ดที่ได้ให้ได้มีคุณภาพดีเพราะฉะนั้นก็ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือบาดนี้มันสิมีอีกอันตัวนึงก็คือบาฮีแดงนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ไม้
เรดเรดนัว
อ่าเรดไม่เรดบาฮี
อ๋อ เรดบาฮี
นะครับเป็นลูกใหญ่สีแดงนะครับอ่ารสชาติแซ่บหวานกว่าบาฮีเหลืองอันนี้ก็ต้นพันธุ์ก็สิอยู่ที่ราคาอยู่ที่
อ๋อค่ะ
หกพัน บาท
หกพันบาท
ครับ หกพัน บาท กับสีแดงอีกพันหนึ่งที่คนตามหาหลายๆก็คือพันธุ์โคเนซี่นะครับ
โคเนซี
โคเนซี่นี่สิอยู่ราคาที่ สองพันหกร้อย บาทนะครับอาจสิบวกสิลบลงนะครับอาจสิลงมาอยู่
ค่ะ
สองพันสี่ร้อย จังสี่ก็ได้
ค่ะ
เบิ่งก่อนว่าราคาที่เขาส่งจากแลบมานี่มันสิเป็นราคาเท่าใดนะครับ
ค่ะ
อ่าอยู่สวนเฮาบ่บ่ได้เอาบ่ได้เอาเปรียบลูกค้านะครับเฮาขายตามราคาปกติอ่าอ่าตรวจสอบจากเพจอื่นก็ได้นะครับตรวจสอบจากหม่องอื่นก็ได้ว่าอ่าราคาจังไหน
ค่ะ ค่ะ เอายกป้ายพ่อ
ครับนี่คือนะครับนี่คือสวนแก่นนครอินทผลัม
นี่ค่ะ
นะครับ อ่าก็อยากจะเชิญชวนยังมีนะครับยังมีผลผลิตที่มีคุณภาพเกรดจัมโบ้
นี่ ค่ะ
ไว้รอต้อนรับท่าน ผู้มารับชมรับชิมมาท่องเที่ยวในเชิงเกษตรในช่วงวันหยุดนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเนาะ
ค่ะ บานี้ถามถึงว่าแรงบันดาลใจ อันดับแรกเลยที่คุณพ่อตัดสินใจปลูกอินทผลัมนี่ได้ข่าวมาจากไส
อ่า ครับผม
รู้มาจากไสว่าผลไม้ชนิดนี้
ครับ กะ
พืชชนิดนี้สิสามารถเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วก็ตัดสินใจเฮ็ด
ครับ ครับ อ่ะก็เนื่องจากว่าอ่าจากการที่เฮาได้เคยปลูกพืชอีกตัวหนึ่งก็คือปาล์มน้ำมันมาก่อนเนาะ
ปาล์มน้ำมันค่ะ
ก็เมื่อมาเจอจุดหนึ่งของปาล์มน้ำมันไม่มีจุดจุดที่จะต้องถึงจุดลำบากก็คือเรื่องของการหาแรงงานมาแท่งปาล์ม
ค่ะ
มันหายากราคาก็สูง
ค่ะ ค่ะ
บาดนี้มันบ่มีคนมาแท่งก็เลยจำเป็นจะต้องคิดว่าเออเฮาสิมาหาพืชตัวใดมาทดแทนอีกอันนึงก็คือเฮาคิดจังไหนว่า เฮาสิคิดว่า พืชไม่พืชตัวใดที่สามารถเพิ่มมูลค่า ต่อไร่ให้มันได้สูงขึ้นนะก็เลยศึกษาพืชไอ้ที่มันใกล้เคียงกันก็มาลงตัวอยู่ที่
ค่ะ
อินทผลัม
ค่ะ
นะครับก็ศึกษามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสี่นะครับอ่าก็เลยได้นำมาปลูกเป็นปีแรกเป็นต้นแรกเมื่อวันที่
ค่ะ
ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก
ค่ะ
นะครับลงไว้ตอนนั้นสิบเก้าต้นนะครับเป็นต้นเนื้อเยื่อทั้งหมดนะครับก็
ค่ะ
หลังจากปลูกแล้วก็ เข้ากับบำรุงดูแลรักษาตามขั้นตอนต่างๆก็ได้ผลได้ผลผลิตจำหน่ายได้กินเหลือกินเข้าได้จำหน่ายปีแรกคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ
นะครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นของอินทผลัมแต่เฮามองอีกอย่างหนึ่งว่าอินทผลัมนอกจากว่าเขาเป็นพืชเขายังเป็นอาหารนะครับแล้วก็เขาก็มีสรรพคุณที่สิซอยบรรเทา
ค่ะ ค่ะ
โรคต่างๆในร่างกายของเฮาแต่มันบ่แม่นยาแต่มันสามารถที่สิมีเพราะเขามีคุณค่าทางโภชนาการสูงเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกินอินทผลัมเข้าไปในเรื่องของระบบท้องระบบทางเดินอาหารหรือ แม่ลูกอ่อนบ่มีน้ำนมเขาก็สิ ไปกระตุ้นต่อมน้ำนมให้เกิดให้เกิด
ค่ะ
น้ำนมออกมาหลายแล้วก็ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานบ่สามารถทานผลไม้ที่มันเป็น มีน้ำตาลหลายๆได้แต่สามารถทานอินทผลอินทผลัมได้เพราะในอินทผลัมมันเป็นน้ำตาลโมเลกุลเชิงเดียวแต่ในร่างกายของเฮาเลือดเฮา
ค่ะ ค่ะ
หรือผลไม้ที่มันเป็นรสหวานเนี่ยมันเป็นน้ำตาลโมเลกุลเชิงคู
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อกินอินทผลัมเข้าไปเขาสิไปก่อให้เกิดความสมดุลในร่างกายก็สามารถที่จะกินโรคเบาโรคเบาหวานสามารถกินผลไม้ได้นะครับนี่คือคุณค่าหลายๆอย่างของอินทผลัมนะครับนี่ก็เป็นพันธุ์จัมโบ้ที่ยังมีไว้ให้พี่น้องเฮาได้รับจาก
ค่ะ อืม ค่ะ นี่ค่ะผลผลิต
ลูกใหญ่ เนื้อหลาย
อ่ะสังเกตจากโปรมือของดิฉันนะคะ
นะครับ ครับ ครับ
นิ้วมือของดิฉัน ใหญ่ก็เหรียญสิบเนาะพอเนาะ
ครับใหญ่ก็เหรียญสิบครับ
เออใหญ่ก็เหรียญสิบเนาะ
ครับ ครับใหญ่ก็เหรียญสิบอ่ะอย่างจังลูกนี่นะครับเบิ้งเบิ้งเทียบเทียบได้ครับ
ใหญ่ก็เหรียญสิบอีก นี่ ใหญ่ก็เหรียญสิบ ฟังเสียงเด้อคุณผู้ชมฟังเสียงอีกเดี๋ยวสิกัดให้เบิ่งฟังเสียง
ครับอันนี้สุกจัดแล้วครับ อ่าว่าคุณภาพเป็นจังไงฟังเสียงแล้วก็เบิ้งภาพน้ำครับเนื้อเขาหลายอ่า
อืม
เนื้อฉ่ำเม็ดน้อยนะครับความหวานบ่ต้องห่วงนะครับ
เม็ดซ้ำนี่เม็ดน้อยๆนี่ค่ะ
ครับ นี่คือคุณภาพของอินทผลัมที่ที่สวนเจนนครอินทผลัม
บานี่การแปรรูปของเฮาในสวนตอนนี้
การแปรรูปตอนนี้นะครับ ตอนนี้มีมีครับ
ให้คุณพ่อนำพาไปเบิ่งค่ะ
การแปรรูปนะครับ ตอนนี้เขาได้เฮ็ดมาเฉพาะเป็นน้ำปั่นน้ำปั่นอินทผลัมซึ่ง ตัวนี้นะครับที่มีคุณค่าทางอาหารสูงสำหรับผู้ที่เคี่ยวว่าได้สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่
ค่ะ